สวัสดีครับตีสะพันธ์ใหม่นะครับวันนี้มีงานทําสีเสร็จอีก2ชุดนะครับก็เป็นสียอดนิยมในตอนนี้ครับก็คือแดงแก้วครับอันนี้เป็นงานสั่งเบิกชุดสีสซิเโก้แท้มือ2นะครับเป็นสีแดงแก้วเทาปี95นะครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่จะเป็นกระเป๋าเอ้ยมันนี่ก็จะเป็นอกนะครับเสร็จเรียบร้อยครับจะมีบางชิ้นที่ยังดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวขอแก้ไขก่อนแล้วก็จะเป็น K.R. นะครับลายหินแตก150 s อแดงแก้วนะครับอันนี้ก็มีบางชิ้นนะครับที่มันไม่ใสตัวนี้ก็ไม่ค่อยใสครับผมก็ยังไม่แฮปปี้เท่าไหร่เดี๋ยวเคลือบใหม่ครับนี่ารจะเป็นกระเป๋าแล้วครับของผมงานของผมต้องใสครับถ้าไม่ใสเคลือบใหม่นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวงานแก้ไขบางชิ้นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับมาฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานสีระบบ2 k เคตีสัพันใหม่สีสามารถทนเบนสซินทนเคมีได้นะครับสวัสดีครับ